ตอนนี้กำลัง มีการอภิปรายในสภานะครับเรื่องเลือกพิธานะ วาระเนี่ยชัดเจนนะแต่ว่าก็พยายามจะตีรวนนะ พี่น้องฟังไปก็คงจะได้เห็นฤทธิเดชของรวมไทยสร้างชาติ แล้วก็สวนะ มันจะเอาให้ได้พี่น้อง เพราะฉะนั้นผมคงจะไม่เสียเวลาไปนั่งฟังมาก รอฟังบทสรุปเลยนะ แล้วท่านวันนอร์ก็ดูเหมือนว่างานนี้ทั้งที่จริงเนี่ย เสนอวาระเลือกนายกเนี่ยนะ ท่านเป็นคนบรรจุ นะแล้วการบรรจุซ้ำเนี่ย ท่านเป็นคนนะเป็นประธานเรียกประชุมเพราะฉะนั้นท่านต้องพิจารณาข้อกฎหมายทุกอย่างไว้แล้ว นะครับ เมื่อมีคนประท้วงเนี่ยท่านจะต้องยืนยันว่า สิ่งที่เขาประท้วงนะ มันไม่ถูกต้องยังไงทำไมท่านถึงได้ นะได้บรรจุนะครับ ถ้ามีการประชุมวิป3ฝ่ายกันเมื่อวานเนี่ยถ้ามีข้อสงสัยท่านก็ต้องไปคิดก่อนแล้ววินิจฉัยก่อนแล้วไม่ใช่นำมารอวินิจฉัยณวินาที ที่วาระเนี่ยมันได้เริ่มขึ้นแล้วนะมีการรับรองเรียบร้อย ผมรู้สึกว่าท่านวันนออาจจะนอโผล่นะ <laughs> งานนี้ นะ เอาละยังไงก็แล้วแต่นะพวกเรานี่เป็นผู้ดูเนี่ยได้แต่นะกำไรอย่างเดียวเลยคือจะได้เห็นสันดานคนเหล่านี้ ครั้งนี้เราก็รู้นะถ้าก้าวไกล คุณพิธาไม่ได้นะเป็นนายกเนี่ย เราก็ถอยแล้วนะฮะ ประธานสภาก็ถอยแล้ว นายกก็อาจจะต้องถูกบีบให้ถอย เพราะว่าตัวที่จะทำให้มันเป็นไปได้เนี่ยมันเป็นของเขาหมดเลยนะ แต่จะให้ถอยถึงซอยไหน แล้ววันนี้ประชาชนที่อยู่นอกสภาเนี่ย จะทนกันไปถึงไหน นะ เป็นเรื่องที่นะเราก็คงจะได้เห็นคำตอบเร็วๆนี้ครับ ผมเองก็นะใจเย็นๆแล้วครับใจร่มๆนั่งดูแล้ว เพราะถ้าเข้าไปร่วมด้วยนี่ก็จะใจร้อน <laughs> ร้องเพลงดีกว่าเพลงนี้ ความหมายดีซะด้วยนะเข้ากับบรรยากาศนะ เพลง
GMM Grammy Playlist
ของ GMM Grammy Playlist นะครับ คำว่าฮักกันมันเฮียทิมใส เครดิตเป็นของ Grammy Big นะครับ จะไหวหรือเปล่าเนี่ย อ้ายบ่อยากเสือสายตา ว่าภาพตรงหน้าสิเป็นความจริง ก็คนที่เคยสัญญา คนบอกกันว่าบ่ตายสิบ่ทอดทิ้ง กำลังกอดกันอิงติง กอดอิงติง อยู่กับผู้อื่น ก็ยกให้เพิ่นเบิดใจ เมื่อคราวเคียงไกล ร่วมใช้วันคืน สิหยุดที่กันและกัน หนักร่วมฝ่าฟันยากสิซอยกันบืน จังใดมากลายเป็นอื่น มาเฮ็ดกันได้แท้นอใจคน แล้วคำว่าฮักกัน มือนั้น มันเหียทิ่มสาย แล้วคนที่ว่าฮักหลาย มือนี้หัวใจ เอาไผ มาปน แทบบ่มีแห้งหายใจ ลาลอยไปทั้งตัวตน กลั้นใจฟังเหตุผล ของคน ที่เศร้าฮัก กัน แหมเข้าบรรยากาศเหลือเกินนะครับวันนี้ วันเวลาพิสูจน์ธาตุแท้ของคนนะครับ อ้ายเคยโทษเขาเบิดแหง ว่าเขามาแย่งว่าเขาเป็น มาร แต่เมื่อได้เห็นตำตา จึงได้หูว่าอ้ายโง่มาตั้งนาน ที่แท้ก็เป็นน้ำกัน ทิ่มกันง่ายแท้นอ ใจคน แล้วคำว่าฮักกัน มือนั้น มันเหียทิ่มใส แล้วคนที่ว่าฮักหลาย มือนี่หัวใจ เอาไผ มาปน แทบบ่มีแห้งหายใจ ลาลอยไปทั้งตัวตน กลั้นใจฟังเหตุผล ของคน ที่เศร้า ฮักกัน อ้ายบ่อยากฟังเหตุผล ของคน ที่เศร้า ฮัก กัน แม่นะ คำว่าฮักกันมันเฮียทิมใสนะ ที่ว่ารักกันนะ เอาคำว่ารักไปทิ้งไว้ที่ไหนนะลืมแล้วบอนะ ผม นะร้องเพลงอีสานเนี่ยคล่องขึ้นเยอะนะ ถึงไม่ได้เต็มร้อยเนี่ยแต่ว่าจะดีกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยเพราะฟังเยอะ ผมชอบฟังรายการ นะเวลาว่างเนี่ยนะ ก็จะเปิดอะไรไปเรื่อยๆนะ ก็ได้รู้ได้เห็นเหตุการณ์ในบ้านในเมืองความทุกข์ยากของราษฎรลูกหลานเราที่มัน นะ จำเป็นต้องออกไปช่วยตัวเองร้องเพลง แล้วก็ถือว่าวงการเพลงลูกทุ่งลูกกรุงวันนี้ ก็เป็นที่พึ่ง นะของลูกหลานแล้วก็พ่อแม่นะตายาย เป็นช่องทางหารายได้มาจุนเจือนะ สภาพที่ อยู่ภายใต้ เขาเรียกว่าศาสตร์พระราชานะเศรษฐกิจพอเพียง แต่ปรากฏประชาชนเนี่ยนะพ่อแม่หาเงินได้ไม่เพียงพอที่จะให้ลูกหลานได้ไปใช้ นะ บางทีก็จำเป็นต้องให้ลูกหลานเนี่ยมาช่วยแต่ขนาดช่วยแล้วเนี่ย ก็ยังไม่เพียงพอนะเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจพอเพียงที่ว่าสำหรับประเทศไทยเนี่ยศาสตร์พระราชาทั้งหลายเนี่ย มันก็เรื่องโกหกตอแหลทั้งนั้นนะครับ จริงๆหาเงินมากกว่ารายได้นะรายจ่ายมากกว่ารายได้พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสไว้อย่างนั้น ให้รายจ่ายท่วมรายได้ ปัญหาก็คือนะขนาดว่าสู้เต็มที่แล้วนะ ก็ยังไม่พอเพียงนะ ถ้าคิดจะเอาแค่พอเพียงเนี่ยนะมันก็ได้แต่คิดแหละครับเพราะว่า ยังไงเสียเนี่ยมันก็ไม่เพียงพอนะครับในภาวะที่คนรวยกระจุกคนจนกระจาย เดี๋ยวเราฟังติดตามการ อภิปรายในสภาไปด้วยคร่าวๆนะแต่พอเดาออกแล้วว่าจะเป็นยังไง นะครับก็เลยเนี่ยแบบนี้มาร้องเพลงนะที่จริงก่อนหน้านี้ร้องเพลงหนึ่งนะแต่ร้องไม่ค่อยดีเพลงของไผ่นะแต่แป๊บนะ ชื่อเพลง เดี๋ยวแป๊บนะ <laughs> ร้องไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็ไมค์ไม่ดีนะ แป๊บนะ <coughs> เพลงที่เคยร้องเกือบ10 ปีมาแล้วแต่ว่า ตอนนั้นร้องอีสานเนี่ยไม่ถนัดเลยนะ แล้วไมค์ก็ออกข้างเดียวด้วยแก้ตัวซะหน่อย สภาพบ้านเมืองอย่างนี้พี่น้องต้องทำใจนะต้องทำใจ ผมเองเนี่ยก็บอกแล้วว่าถ้าพี่น้อง ไม่อยากจะกินยาทำใจบ่อยๆเนี่ยก็ต้องลุกขึ้นมาทำเพื่อให้ นะเป็นส่วนหนึ่งในการกำหนดทิศทางของบ้านของเมือง เราปล่อยให้คนแก่ทั้งหลายในประเทศไทยเนี่ยมันผู้ยี่ผู้ยำบ้านเมืองมายาวนานแล้ว ถ้าไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรนั้นเราเป็นลูกไล่เขาเรื่อยๆนะแล้วบ้านเมืองก็จะไหลไปตามทิศทางที่ คนแก่เหล่านี้นะเขาต้องการ สงสารนะสงสารลูกหลานนะ เพื่อไทยนี่รู้แล้วว่าฤทธิเดชมันเป็นยังไงนะเขาก็ไปอย่างที่ไปนะโดนดูดไปแล้ว ผลจะเป็นยังไงเนี่ยก็ต้องดูนะว่ากระแสของมวลชนข้างนอกเนี่ย นะ ทำให้เขา หวาดหวั่นแล้วก็นะไม่กล้าที่จะไปเต็มๆหรือเปล่า นะครับ จำอ๋อสุดท้ายคืออ้ายเจ็บนะเพลงเขานะแป๊บนะ เพลงของคุณไผ่นะ นี่มีแต่ เศร้าๆทั้งนั้นเลยนะสุดท้ายคืออ้ายเจ็บ <laughs> นะ น่าจะเป็นอันนี้มั้งฮะเนี่ย ของ GMM อีกแล้วนะฮะ หากคำว่าฮัก ของเฮาเขียนด้วยกระดาษ ถ้าน้องทำขาดอ้ายคงบ่เจ็บปานใด แต่คำว่าฮัก น้องเขียนลงบนใจอ้าย แล้วให้ทุกอย่างเข้าไป ใจอ้ายจึงเจ็บอีหลี ก้มหน้ามองดินกลืนกินน้ำตาแผ่พาย เขี่ยหาเข็มเย็บหัวใจ เพื่อมีใครทำหล่นตรงนี้ แกล้งเดินตากฝนเพื่ออำพรางน้ำตาที่มี เป็นอย่างคนหน้าตาดีอย่างน้องนี้เป็นคนใจร้าย โอ้โอ้ ยใจอ้ายสิขาดเจ็บคักขนาด จนบ่อยากพอหน้าไผ เพิ่งมักสาวเป็นก็ถูกเกณฑ์เข้ากลุ่มช้ำใจ ตัดผมล้างสวยยามพาย น้ำตายังไหลคือเก่า อายบ่เคยเรียนวิชาอกหักกษา ก็เลยไร้ความสามารถ รับมือกับคำว่าเหงา บ่เป็นอันกินอัน นอนย้อนใจอ้ายมัวแต่เศร้า แค่ลมความคิดฮอดเบาๆพัดโดนหัวใจ ก็เจ็บเกินทน เพลงอีสานเนี่ยร้องไม่ง่ายจริงๆนะคือร้องอาจจะพอถูไถไปได้แต่จะให้เพราะลงตัวเนี่ย ความพิเศษของลูกคอนะจังหวะเอื้อน <laughs> เหมือนเป็นพรสวรรค์ประจำภาคนะคนภาคอื่นนะทำได้ยากอะ เลียนแบบยากว่างั้นเถอะ โอ้โอ้ ยใจอ้ายจะขาดเจ็บคักขนาด จนบ่อยากพอหน้าไผ เพิ่งมักสาวเป็นก็ถูกเกณฑ์เข้ากรมช้ำใจ ตัดผมล้างสวยยามพาย น้ำตายังไหลคือเก่า อายบ่เคยเรียนวิชาอกหักกษา ก็เลยไร้ความสามารถรับมือกับคำว่าเหงา บ่เป็นอันกินอัน นอนย้อนใจอ้ายมัวแต่เศร้า แค่ลมความคิดฮอดเบาเบาพัดโดนหัวใจ ก็เจ็บเกินทน <laughs> ถูลู่ถูกังไปได้นะ สุดท้ายคืออ้ายเจ็บนะขอบคุณนะครับลิขสิทธิ์ของแกรมมี่นะครับ ก็สภาตอนนี้นะครับน่าจะนะคืบหน้าไปแล้ว
อัครเดชครับ ก็ถ้าเผื่อ
ไม่มีสิทธิ์หรือใช้ข้อบังคับไหนขึ้นมาเสนอเป็นญัตติ ผมก็งงกับท่านจุลพันธ์ครับว่าท่านอ่านเล่มเดียวกับผมหรือเปล่านะครับก็ใช้สิทธิ์ของสมาชิกรัฐสภาในการเสนอเป็นญัตตินะครับท่านประธานครับขอบคุณท่านประธานครับ
คือจริงๆอ่ะ
ครับคือท่านเสนอ
พี่น้องลองดูนะ
ตามข้อ
รวมไทยสร้างชาติโผล่ขึ้นมาแล้วนะฮะ
บังคับ 32 นะครับ
วันนี้แสดงบทบาทชัดเจนมาก
ก็ปรึกษาหรือพิจารณา
เพราะเขาเห็นแล้วว่าโอกาสเนี่ยถ้าเกิดเพื่อไทยเนี่ยนะ
นะเป็นเรื่องด่วนครับ ตอนนี้ผมอยากให้คุณสมชายพูดให้จบ
ก้าวไกลไม่ได้ปุ๊บเนี่ยเขาจะเขี่ยก้าวไกลออกไปให้ได้อะ
ท่านครับ เอา
พี่น้องดูนะแล้วมันไม่อายด้วยนะพวกนี้
คุณเสรีนะครับขอประทานโทษด้วยมองมาก็เห็น คุณจุลพันธ์ครับขอไว้หน่อยครับเอาคุณเสรีครับ
คือวันนี้ฟังไปก็ไม่เกิดประโยชน์เราได้เห็นสันดานพวกนี้
ครับเรียนท่านประธานที่เคารพครับ
แล้วผมบอกพี่น้องไว้เลยนะ เกมนี้เป็นเกมหมาป่ากับลูกแกะ แล้วหมาป่าเนี่ยมันซ่อนรูปซ่อนร่างอยู่ในลูกแกะด้วยนะ สมมุติว่านะ มีหมาป่าเนี่ย250อีก500เนี่ย เป็นลูกแกะ แต่ในจำนวน500เนี่ย เกือบ200รายเนี่ย มันไม่ใช่ลูกแกะจริงๆมันห่ม นะขนลูกแกะแต่ข้างในมันคือหมาป่า แล้วในเกมสภาอย่างเงี้ยโหวตไปยังไงพี่น้องก็ต้องดูผลมันนะ ถ้าพี่น้องอยากจะให้ผลมันเป็นไปตามความเป็นจริง ก็ต้องกำจัดหมาป่า นะครับ ไม่มีทางอื่น แล้วในสภาถามว่าลูกแกะที่ไปอยู่ในวงล้อมของหมาป่านะ แล้วมันกำลังจะโหวตว่า คนที่จะเป็นเหยื่อเป็นอาหารเย็น เนี้ย10ตัวในจำนวนทั้งหมดเนี่ย ควรจะเป็นใครเนี่ยแล้วก็มีคนให้เสนอ มีคนเสนอหมาป่าแล้วก็มีคนเสนอลูกแกะ <laughs> พี่น้องก็คิดดูกันแล้วกันนะ วันนี้ต้องให้มันกระชากหนังของไอ้พวกหมาป่าที่มาอยู่ในฝูงลูกแกะด้วย แล้วไอ้ตัวหมาป่าตัวเป้งๆเนี่ยพี่น้องต้องไล่จัดการให้หมด จะจัดการยังไงเป็นเรื่องของพี่น้องนะ ไม่งั้นเนี่ยพี่น้องเสร็จมันนะ ไม่ต้องลุ้นเลยนะไม่ต้องลุ้นเลย ถ้าพวกนี้เนี่ยไม่ถูกทำให้สำนึกว่า ทำอย่างนี้ไม่ได้นะเองต้องเคารพประชาชนเนี่ยมันไปแน่มันก็อ้างว่ามันทำตามกฎหมายไง นะ <laughs> นี่ว่าแล้วก็มีเพลงของอัศนีวสันต์นะเนี่ยเพลงนี้โอ้โห ของ GMM คาราโอเกะอีกแล้วครับ เพลงนี่มันสะใจมากนะ อาจจะวันนี้อาจจะเร็วไปที่จะตัดสินแต่ว่า ต้องดูเร็วๆเนี้ย เพลงเธอปันใจของอัศนีวสันต์นะเพลงร่วมสมัยนะถ้ารุ่นใหม่อาจจะนะไม่ได้ไม่ทราบว่าจะอินด้วยหรือเปล่าแต่รุ่นผมนี่คือสุดยอดอะ หัวใจสลาย เมื่อเธอเดินไปกับเขา ไม่คำนึงถึงเรื่องราวที่เราต่างคนเคยสร้างมา ประโยชน์อันใด ที่เธอจะคืนกลับมา อย่างห่วงใยและเวทนาอย่ากลัวว่าฉันจะตาย ถ้าจะมาไม่มาทั้งใจ ก็กลับไปซะดีกว่า ครึ่งกลางค้างคาเอามาให้ใคร ไม่รักไม่ว่าแต่อย่าสงสาร ไม่เคยต้องการคนมาเห็นใจ คงไม่ตายก็อยู่กันไปก็เท่านั้น หากอยู่กับเขา อย่ามีเยื่อใยกับฉัน เขาจะเจ็บและช้ำพอกันถ้ารู้ว่าเธอปันใจ <laughs> เป็นการประชดการเมืองไทยอะ ถ้าจะมาไม่มาทั้งใจ ก็กลับไปซะดีกว่า ครึ่งกลางค้างคาเอามาให้ใคร ไม่รักไม่ว่าแต่อย่าสงสาร ไม่เคยต้องการคนมาเห็นใจ ยังไม่ตายก็อยู่กันไปก็เท่านั้น หากอยู่กับเขา อย่ามีเยื่อใยกับฉัน อยากให้เธอรักเขานานๆที่มันผ่านมาให้แล้วไป อย่าแบ่งใจมา รักเขาแล้วจงคงมัน เขาจะเจ็บและช้ำพอกันถ้ารู้ว่าเธอปันใจ แสนจะเจ็บและช้ำไปนานถ้ารู้ว่าเธอปันใจ <laughs> เอาละ ดร.เพียงดิน นี่ ทุกอย่างที่มันจะเป็นไปเนี่ยมันก็จะเป็นไปนะพี่น้องผม นะ ก็ถือว่ามาอยู่กับพี่น้องเนี่ยมันได้ฝึกธรรมะนะ <laughs> อารมณ์โผล่ขึ้นมาถ้าไม่มีธรรมะนี่นะโอ้โหนี่เสียสุขภาพจิตเลยล่ะบอกได้เลย โดยสันดานผมเนี่ยไม่ชอบเลยนะไม่ชอบอะไรที่มันไร้สาระเนี่ยผมนี่เป็นคนรังเกียจมากอะ เหมือนกับ สมัยเมื่อก่อนตอนไม่ปฏิบัติธรรมเนี่ยเห็นมดเห็นแมงอะไรบี้เลยนะ <laughs> คือ อะไรที่มันไม่สมเหตุสมผลนะไม่เป็นธรรมเนี่ยผมเห็นแล้วนี่มันคัน มันคัน <laughs> นะที่จริงเนี่ยผมว่ามันถูกแล้วผมเนี่ยคงมีบุญนะถึงได้พบธรรมะนะเพราะถ้าไม่มีธรรมะนี่ไปอยู่ที่ไหนเนี่ย ก็คงจะเป็นคนที่นะ เมื่อก่อนเนี่ยนะ เป็นคนดีนะเป็นนิสัยอะไรดีหมดนะแต่ว่าเป็นคนที่ เอาจริงเอาจังในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องอะนะ คือ ถ้าทำอะไรต้องทำให้มันได้อย่างเงี้ยนะ ถ้าเป็นผู้นำก็เป็นประเภทนะ ตั้งมาตรฐานสูงวางกรอบไว้แต่ส่วนใหญ่คนที่ปฏิบัติตามมันตามไม่ค่อยทันมันไม่ค่อยเอาด้วย เราก็ลงเอยกลายเป็นว่าเป็นผู้ทำแบบนะทำเยอะนะ แล้วก็เป็นผู้นำจริงๆคือนำอะนะ แต่ว่าไม่ได้มีโอกาสเป็นผู้นำในลักษณะที่แบบนะแบบทหารแบบนี้นะ หรือแบบบริษัทที่เราเป็น CEO ใหญ่สั่งงานได้เนี่ยผมเชื่อผมทำได้ดี แต่ว่าจะมีลูกน้องรักหรือไม่เนี่ยถ้าเป็นนิสัยเมื่อก่อนคงไม่ดี นั่นหมายถึงว่าสมัยที่เรียนรู้มาจากเมืองไทยนะแต่พอมาอยู่กับฝรั่งเยอะๆเราเห็นแล้วว่าถ้าจะทำงานใหญ่เนี่ย มันต้องให้ระบบลงตัวแล้วเนี่ยแต่กับคนไทยนี่ยากมากวางระบบไว้ก็ไม่เป็นไปตามเรื่อง เพราะสันดานคนไทยเนี่ยมันไม่มีวินัยมากพอ การเคารพในกฎกติกายังมีเรื่องส่วนตัวเนี่ยทุกที่เวลาผมทำงานเนี่ย มีปัญหาเรื่องส่วนตัวมายุ่งเกี่ยวกับงานแล้วทำให้คุณภาพงานบรรยากาศงาน เป็นผู้บริหารเนี่ยแทนที่จะไปนะเจาะในเรื่องสาระงานเนี่ยกลายเป็นเรื่องต้องมา ดูแลเรื่องความรู้สึกผู้คนประสานอะไรเงี้ย มันไร้สาระนะ แต่กับฝรั่งเนี่ยเขาแบ่งจัดงานเป็นระบบถึงเวลาเอามาจอยกันแล้วเขาพยายามทำให้ทุกคนเนี่ยเขาเรียก inclusive atmosphere นะ คือบรรยากาศที่คนเนี่ยนะรู้สึกมีส่วนร่วมเขาให้ทุกคนได้มีส่วนร่วม แล้วเขาก็นะแสดงความเห็นกันต่อเติมกันมันไม่มี politics ในเรื่องขัดแข้งขัดขาเหมือนบ้านเรา แต่จริงๆถามว่ามีไหมมันก็อาจจะมีแต่ผมไม่เจอนะแวดวงมันอาจจะเป็นเพราะ มันเป็นเรื่องการศึกษานะ การทำอะไรก็ช่วยกันเต็มที่บรรยากาศของงานมันก็ไม่ได้ยากงานด้านการศึกษานะ กำหนดอะไรมาแล้วก็ว่ากันไปมันก็นะ มันไม่ได้เป็นธุรกิจอะไรที่นะต้องไปแข่งต้องทำกำไรอะไรเพราะมันได้ส่วนใหญ่ก็จะได้เงิน จากหน่วยงานต่างๆมาอยู่แล้วแล้วก็เอาไปใช้นะ เอาละนะผมทำสั้นๆตรงนี้ก่อนนะแล้วก็จะอัปโหลดให้พี่น้องเผื่อว่าใครกำลังเดือดดาลมากๆเนี่ยนะ หลับตานิ่งๆนะเราต้องคิดไว้ว่าเราโกรธยังไงเราเดือดดาลยังไงเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นในสภาก็จะเป็นไปตามนั้นแล้วเราไม่มีอิทธิพลอะไรไปกำกับได้เลย ถ้าอยากให้มันเป็นไปตามใจเรายุคประชาพาไปเนี่ย ท่านต้องไปรวมกันเป็นพลังประชาชน นะ power of the people ที่มันยิ่งใหญ่จริงๆ จนใครยากที่จะต้าน ถ้าท่านร่วมมือกันจริงๆผมบอกแล้วนะสวนะ กกต. แล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย รวมกันแล้วไม่ถึง300คน ใช้คนแค่3ล้านคนเนี่ย ตัวพวกนี้1คนเนี่ยจะโดนประกบด้วยคนจำนวน 10,000 คน ประกบแล้วก็ทำให้มันถูกต้องตามทำนองคลองธรรมตามกฎหมายตามหลักสิทธิมนุษยชนแค่นั้นเอง ถ้าคนหมื่นคนมานั่งคิดรวมหัวกันว่าจะจัดการไอ้นี่ใหญ่นี่ยังไงไอ้บักนี่ยังไงเนี่ย นะ ผมว่าไม่รอด นะครับ เพราะประชาชนไม่ทำมันถึงย่ามใจอยู่วันนี้ผมนะบอกแล้วมันไม่มีใครไปทำผมก็ต้องทำใจต้องมานั่งร้องเพลงเนี่ยนะเพราะว่า <laughs> ไม่มีใครนะ เอาไปทำความคิดใดก็ไร้ค่าทำให้ทำเหมือนกับธรรมะพระพุทธเจ้าอ่ะ เมืองไทยอ้างเป็นเมืองพุทธแต่มีกี่คนที่เข้าหาธรรมะแล้วเนี่ย สามารถจะเอามาใช้ประโยชน์ได้จริงในชีวิตประจำวัน ไม่ใช่ตกเป็นทาสความหลงแล้วหลงผิดหมดเลยนะ นั่งวอนไหว้ขอนู่นขอนั่นขอนี่ทั้งที่จริงๆเนี่ย มันไม่มีใครมาให้เราได้เลยนะท้ายสุดเนี่ยอยากได้อะไรต้องทำเอาแล้วเรื่องธรรมะเนี่ยเป็นเรื่องของตัวตนตรงนี้เลยตรงนี้เลยการจะบรรลุอะไรเนี่ยไม่ใช่คนอื่นทำให้ ไปฟังคนอื่นไปมีบรรยากาศร่วมกับคนอื่นให้ได้บรรยากาศนะไปฝึกฝนแต่ท้ายสุดแล้วทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นที่ตัวเรานี่หมดเลย แค่นี้เองตรงนี้เลย นิพพานไม่ใช่ไปที่ไหนเลยเนี่ยผมศึกษาหลักเนี่ยได้ละ แต่ว่ายังไปไม่ถึงเพราะยังมีเรื่องนะที่ ทำให้ตัวตนเนี่ยมันยังนะเนี่ยนะ รูปนามเนี่ยนะมันกระทบกันไปหมดอะ ก็ยังต้องมานั่งจัดรายการต้องมานั่งนะทำนู่นทำนั่นทำนี่ตามดูข่าวนะ ตาดูหูฟังตลอดเวลาตลอดเวลาแล้วก็มีอารมณ์ปรุงแต่งนะเสร็จแล้วก็ยังต้องมาพูดกับพี่น้องอีก <laughs> ก็ยังไม่ได้ไปที่ไหนแต่หวังว่ามันจะไม่เป็นอย่างนี้ไปตลอดนะครับ ยังไงก็แล้วแต่นะผมจะพูดอะไรให้พี่น้องมีอารมณ์ยังไงก็แล้วแต่จำเอาไว้นะครับ กรอบของดร.เพียงดินคือท่านจะทำอะไรก็ได้ แต่จะต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย นะครับ ถ้าผิดไปจากกรอบกฎหมายท่านต้องไปรับผิดชอบด้วยตัวเอง แล้วก็ต้องอยู่ในกรอบศีลธรรมจรรยาอันดีนะเคารพหลักสิทธิมนุษยชน ซึ่งนี่ไม่ได้แปลว่าหน่อมแนมนะ มันมีช่องทางให้ทำได้แล้วท่านต้องทำถ้าท่านไม่ทำเนี่ยไอ้คนเหล่านี้ไม่มียางอายไม่มีหิริโอตตัปปะ มันจะพาบ้านเมืองลงเหวแล้วมันอยากจะเนี่ยครอบงำบ้านเมืองให้เป็นอย่างนั้น ในเมื่อเราคนจำนวนมากเห็นว่าเฮ้ยยอมไม่ได้เนี่ยก็อย่าไปกลัวแล้วไม่ต้องไปกลัวการรัฐประหารไม่ต้องไปกลัวอะไรทั้งสิ้น ยิ่งเขาทำวันนี้เขาทำเนี่ยเขาเสียมากกว่าได้ ถ้าผมเป็นนักปฏิวัตินะผมจะนั่งยิ้มด้วยนะถ้าเป็นความสะใจเนี่ย แต่ผมสงสารพี่น้องนะแล้วไม่อยากเห็นบ้านเมืองมันจะต้องมาฆ่ามาฟันกันนะ แต่นักปฏิวัติจริงๆเนี่ยวันนี้ต้องยิ้มละ เพราะนะยิ่งมันรุนแรงเท่าไหร่นะตายสิบเกิดแสนในแบบคอมมิวนิสต์ มันจะตายไม่ได้ถ้าไม่เกิดการปะทะกัน แล้วก็เชื่อกันว่าถ้าตายแล้วอะไรแล้วเนี่ยนะฝ่ายที่ฆ่าก็จะขาดความชอบธรรมไปเรื่อยๆนะแล้วก็ความโกรธแค้นเกิดขึ้นแล้วประชาชนก็ถ้าวันหนึ่งประชาชนล้มพวกนี้ได้มันคือจบไอ้พวกนี้ แต่ระบอบเมืองไทยเนี่ยมันมากกว่านั้นนะ เพราะฉะนั้นการคิดการวางแผนเนี่ยผมถึงต้องมาในแนวของมดแดงล้มช้าง นะซึ่งต้องเอาความชอบธรรมแล้วก็สร้างรุกทางการเมืองไปเรื่อยๆแล้วก็สร้างฐานให้ใหญ่ให้ใหญ่ แต่ท้ายสุดแล้วมันไม่ยอมหรอกคุณก็ต้องใช้พลังที่ยิ่งใหญ่เนี่ยเอาน้ำดีไปไล่น้ำเสีย แต่บอกไปแล้วเนี่ยคนทำคือพี่น้องนะครับผมก็ได้แต่บอกแล้วก็ใจเย็นรอนะเพราะว่าพูดไปยังไงมันก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านจะเห็นหรือไม่ นะครับก้าวไกลคุณพิธานี่ซึ้งเลยนะวันนี้ซึ้งเลยล่ะ แกก็ไม่ใช่อ่อนด้อยทางการเมืองนะระดับนี้มันสมองขนาดนี้เขารู้แต่เขาก็จำเป็นต้องสู้ในกรอบอย่างนั้น แล้วคงจะรู้แล้วว่า ไม่พอนะ ไม่พอแล้วระบอบนี้มันไม่ปราณี เพราะฉะนั้นถ้าจะสู้กันเนี่ยนะวันนี้เกมนอกสภาเท่านั้นที่จะชนะคนเหล่านี้ได้ นะครับเอาละครับเดี๋ยวยังไงก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับบุญรักษาทุกท่านนะครับสวัสดีครับ